สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะฮะพบกับผมในเกม WarRobots อีกครั้งครับผม คลิปนี้ครับจะเป็นการเปิดกล่องนะทุกคนนะครับ กล่องตรงกลางเพื่อตามหาไบฮูลิงครับนะหลังจากที่เมื่อคืนครับได้ทำการเปิดไปใน stream ครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะพลาดในการดู stream และอยากจะดูว่าเปิดกล่องนั้นเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ทำย้อนหลังมานะครับผมให้เพื่อนได้รับชมกันสำหรับคนที่ดูเมื่อคืนนะส่วนคนที่พลาดไปก็สามารถดูได้ตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนได้รับชมครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนที่อยู่ใน stream นะทุกคนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนที่อยู่ใน stream ตัดเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับนะครับ เพราะว่าการเปิดครั้งนี้นั้นบอกได้เลยว่าสนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นแน่นอนนะ มีทั้งหมด 40 เหรียญครับ จะทำการทั้งหมดทำการเปิดทั้งหมดนะครับ 40 กล่องครับนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าบรรยากาศในการเปิดกล่องนั้น มันจะสนุกขนาดไหนนะครับทุกคนนะครับ บอกได้เลยสนุกแน่นอน โอเคฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า ไปครับ ผม 10 กล่องแรก จัดไปเรียง ดูซิว่าใบฮูจะมาไหม ไม่ต้องเล่นแล้วครับเกมวันนี้ครับเปิดกล่องครับอุ้ยเห็นอะไรแวบๆกระตุกไปกระตุกมาทุกคน ขอกดเองก่อนนะครับ10 ใบนะครับ ขอกดเองก่อนนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกดหนึ่งโอ้โหมาแล้วครับผมเป็นตัวครับผมอีมุกิออกก่อนเลยครับผมเออเดนอีมุกิ1ตัว จัดไปครับ เปิดติดๆกันเลยฮะโอ้โห ตามมาด้วยยอเจครับผม limited อีกหนึ่งกระบอกอุ้ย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 หวานเจี๊ยบ เปิดต่ออีกที คนขับก็มาทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องเนี่ย ติดใจทุกคนเปิดต่อ เอาคนขับมาอีกเยอะไปไหมเฮ้ย เปลี่ยนบ้างดิ อ่ะลองต่ออีกใบ โอ้โห แองเกิลตัวเก่าครับ ขาย ข้ามหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว ยอเจครับผม ยอเจก็มา ยอเจนี่ปืนขนาดปานกลางด้วยนะ เฮ้ย ใจคอจะให้ครบเลยเหรอวะ ยอเจสองกระบอกแล้วผม เอาแทจามาสักกระบอกไหมจะได้ครบชุดไปเลย เปิดติดๆกันครับ อ้าว โดนครับผม โดนดี ข้ามครับ โอ้โห ได้ชุดสีมาครับผม ก็เรียกได้ว่าเปิดชุดนี้หวานเจี๊ยบนะทุกคน เอาเรื่องครับ มีที่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวก็ไอ้ตัวนี้ครับ แองเกิลโอ้ทำไมเก่งจังอ่ะ โอ้ สุดยอดครับ โอเคต่อ โอ้โห ได้มานะครับผม กล่องที่3ครับ มา1เหรียญ3เหรียญเลย เฮ้ย เปิดทีเดียวนี่แบบหวานเจี๊ยบเลยนะ มี40กล่องนะครับผม ถ้าได้50กล่องเนี่ย บอกได้เลยว่า มีโอกาสได้ไครซิสอีกตัวนะครับ หรือไม่ก็ได้ริปเปอร์อีก2กระบอก ลืมดูเลย ไบฮูเนี่ย มันต้องเปิดถึง70กล่องนะทุกคน มันเวอร์ไปเป้าวะ70กล่องเนี่ยแบบ <laughs> บางครั้งก็ได้ โอเคครับ ก็บอกแล้วว่าอะไรที่เป็นที่เราชอบ ไป 10กล่องครับ โม้ไปคุยไปฮะ นี่ครับ ปั๊บ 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 ต่อไปก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ ดูซิว่าเปิดอัตโนมัติแล้วจะสู้มือผมได้ไหมนะครับ เปิดเลย แบบนี้ครับ โอ้โอ ถ้าทางจะใกล้เคียงครับ คนขับ3 เฮ้ย โอ้ my god มาแล้วครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ออกง่ายเฮ้ยทุกคน
มันยอดมาก
ออกง่ายกว่าที่คิด งูมา โอ้ยโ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 ยรางวัลใหญ่ออกครับผม ก็เรียกได้ว่าแจ็คพอตแตกฮะ เปิดวันนี้ได้งูมาแล้วครับ1ตัว เฮ้ย เพียง20เหรียญเท่านั้นครับ งูมาครับทุกคน เอาสิ พร้อมโดนอีก1ตัวครับผม อ้าว คนขับก็มาครับ มาครบเลยทุกคน ตบมือ ตบมือ ตบมือครับ หวานเจี๊ยบ อย่างนี้หวานครับผม <laughs> งูมาครับ ได้งู2ตัวทุกคน เหลือเต็มบ้าน จัดไป แล้วก็ปืนเลเซอร์ limited อีกจำนวนมาก ว้าว โอ้ congratulation ครับผม ได้มาแล้วนะ ได้งูมาแล้ว1ตัวครับ เดี๋ยวไปเปิดกล่องต่อไปครับ 10 กล่องครั้งที่3ครับ ก็เรียกได้ว่า เฮ้ย เที่ยวนี้มาดีนะทุกคน รู้สึกว่าของขวัญจะเป็นชุดเฮ้ย เห็นชุดสีของลิงมาครับ เฮ้ย ได้ลิงธรรมดาก็ไม่ว่านะ อีกสักตัวก็ดี เฮ้ย เปิดอัตโนมัติดีนะทุกคน อ่ะ เปิดอัตโนมัติอีกเที่ยวเนาะ เฮ้ย เปิดอัตโนมัติอีกที ได้มาแล้วขอหน่อย <laughs> เปิดอัตโนมัติอีกทีครับ ดูที่เป็นไง โอ้โห ค่อยๆเลื่อนครับทุกคน อีมุกิธรรมดาครับ โดนมา2ตัว เนเธอร์ แองเกิล คนขับแองเกิล ชุด4ลิง แล้วก็ลิงจริงๆทุกคน โอ้โห หวานเจี๊ยบ นี่ครับ ลิงก์ธรรมดาออกมาแล้วครับผมแต่ลิงก์พิเศษไม่ยอมออกทุกคน เอ้ยตบมือ ถือว่าใช้ได้ครับ งานนี้โอเคกันเลยทีเดียวฮะ ได้ครบเซตครับนี่ได้ลิงก์ คนขับนี่คือใครนะลืม เฮ้ยเอาดิ เอาเรื่อง <laughs> โอ้ยถ้าให้ได้ให้ไปแล้วครับทุกคนแต่มันให้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยตอนนี้ขาดอยู่แค่ตัวเดียวครับคือพระเอกของเรานะครับผม นะครับก็คือเจ้าไบฮูลิงตัวนี้นะไม่ได้สักทีนะครับอย่างอื่นได้มาแล้วครับ กล่อง10กล่องสุดท้ายนี่หวังว่านะทุกคน ออกเหอะนะครับ10กล่องนี้ออกมาสักทีเหอะเปิดอีก10กล่องสุดท้ายครับ มารุ้นกันดูครับผมว่า ไบฮูลิง ไม่เห็นครับทุกคนมันปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บครับ นะไม่เห็นครับ เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันจะออกไหม เปิดอัตโนมัติเลยแล้วกัน นะ เปิดอัตโนมัติเลยแล้วกัน นะครับเปิดเลย ปึ้ง ปั๊บ โอ้ยเฮ้ย คนขับมาทุกคน มีโดรนมาครับผมโดรนตัวแรกเป็นโดรนใหม่ครับโดรนดี <laughs> โดรนดีเขาเรียกว่าโดรนดี อีมุกิมา <laughs> อีมุกิมา โกธิกมาโอ้โหใจสั่นทุกคนแบบว่าลุ้นมากๆครับ โกธิกมาแล้วก็เออร์เดนอีมุกิอีกหนึ่งตัวแล้วโดนดีครับผม โดนตัวนี้ด้วยนะแคทเทลครับผม และที่สำคัญนะ ได้คนขับลิงก์มาด้วยครับผม คนขับใครติด อันนี้ขับใครวะเนี่ยตื่นเต้นครับมีไหม แล้วคนขับครับ ค่อยๆเลื่อนทุกคน อันนี้ใคร ใคร โอ้โหมาธรรมดา แล้วยังมีอีกตัวหนึ่ง ปืน มีอีกไหม หมดแล้วทุกคน โอ้โหลุ้นแทบตายครับ ไม่ออกทุกคนครับแต่ก็ถือว่าได้ของดีฮะได้โดน2ตัวนี้มาคือดีครับ แล้วได้คนขับครับโอ้โหได้คนขับไขสิทธิ์ทุกคน แล้วนี่ได้คนขับครับลิงก์ครับ คือ ลุ้นมากๆครับ นะลุ้นจัดครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผมโอ้โห ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนฮะก็อย่างที่เห็นครับบอกได้เลยว่าของรางวัลครั้งนี้เปิดได้เนี่ยดีมากๆครับแล้วก็แน่นอนพอเปิดต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการ donate ครับเป็นกำลังใจให้ผมเข้ามานะครับเป็นการ donate ขึ้นจอนะก็เรียกได้ว่าสนุกสนาน กันมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเปิดกล่องกันแบบฟินๆเลยนะครับผมนะผมก็มีตัวอย่างนะครับการ donate ขึ้นจอมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับผมก็เป็นการนี่ครับมาแล้ว donate ขึ้นจอของน้อง ลืมชื่อเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะน้องเขา donate มาให้ครับนะเขาบอกว่าให้เปิดกล่องให้หมดเลยก็เรียบร้อยครับ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีครับในการเปิดกล่องในการเล่นนะครับขอให้เพื่อนสนุกนะครับกับเกมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ